ผมครับสองภาสกรวยวนะครับ
และเอมมี่ณัฐวีตันติสัจธรรมค่ะ
แล้ววันนี้เอมมี่
ค่ะ
พี่พานางฟ้ามา
นางฟ้าเหรอ
ไม่ใช่นางฟ้าออนไลน์นะ
อ้าวเราหรือเปล่า
นางฟ้าทางด้านของ อี อาร์ พี อยากเจอยัง
อยากเจอแล้วพี่
หันขวาเลยครับผมสวัสดีครับ
โห สวัสดีค่ะ
โอ้โห เป็นไงสวยไหม
สวยดิ
สุดยอดนะครับ ถ้างั้นครับให้ได้เกริ่นกับกล้องก่อนนิดนึงเลยครับว่าพี่เปี่ยมเป็นใครยังไงบ้างครับ ผมเชิญเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ เปี่ยม เปี่ยมลาภ เตี่ยไพบูลย์ค่ะ เป็น Director บริษัท Premier Professional Consulting หรือ พี พี ซี ซี ค่ะ
อืมนะครับ สุดยอดไหม
สุดยอดดิ
แค่แนะนำก็รู้แล้วว่ามีพลังมหาศาลอลังการมากทีนี้พี่เปี่ยมครับวันนี้ก็อยากจะมาคุยกันนะครับในเรื่องของระบบ
อลังการมาก
อี อาร์ พี ต้องบอกว่าผู้ประกอบการเนี่ยทำไปตอนแรกไม่มีระบบนึกออกไหมระบบเดียวที่มีคือระบบมือจดนะครับบัญชี
ค่ะนึกออก อ่า manual manual
manual ครับหรือบางทีก็จดใส่โน้ตใส่โทรศัพท์ไว้ก่อนแป๊บเดียวเครื่องหายนะครับทุกอย่างพังหมดนะครับหรือว่าบัญชีต่างๆนี่หัวเราะเป็นจริงนะเนี่ยชีวิต
ค่ะ ชีวิตจริงของพี่
ชีวิตจริงเฮ้ยชีวิตจริงพี่เป็นคนดูแลเว้ยพี่ประวัติ
โอ้
clean
อ๋อค่ะ
<laughs> โอเคแต่ทีนี้พอเติบโตระดับหนึ่งเนี่ยก็ต้องมีระบบที่เข้ามาช่วยจัดการดูแลถูกไหมครับซึ่งระบบที่เรารู้จักกันดีก็คือระบบที่ชื่อว่า อี อาร์ พี ทีนี้อยากให้พี่เปี่ยมอธิบาย อี อาร์ พี เนี่ยมันย่อมาจากอะไรครับพี่
Enterprise Resource Planning ค่ะ
Enterprise Resource Planning มันมันมันคืออะไรครับ อี อาร์ พี
โอเค ก็แปลง่ายๆก็คือระบบการบริหารจัดการองค์กร ค่ะ
ครับผมแล้ว
ซึ่งทุกองค์กรควรมี
ต้องเป็นบริษัทที่ใหญ่ก่อนไหมหรือว่า
ไม่จำเป็นค่ะ
เล็ก
หาอะไรที่เหมาะสมกับเรา
ๆหาอะไรที่เหมาะสมกับเรา
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เหมาะสม อี อาร์ พี เนี่ยเหมาะสมกับบริษัทที่มีปัญหาเรื่องอะไรบ้าง
เมื่อทีมงาน
ครับ
มากขึ้น
ครับทีมงานมากขึ้น
เราเริ่มจากบริษัทเล็กๆ เราอาจจะมีคนสองคน
อ่ะ
แต่เมื่อองค์กรเราขยายฐานลูกค้าเรากว้างขึ้นเยอะขึ้น
อือ ครับ
ทีมงานเรามีมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ อี อาร์ พี มีก็คือเรื่องของข้อมูล ทำยังไงให้ทุกคนเข้าถึงข้อมูล
อืม จำกัดความสั้นๆแค่สามคำสำหรับ
ใช่
ค่ะ
พี่เปี่ยมถ้าอี
อีอาร์พี
อาร์ พี เนี่ยมันแปลว่าอะไรให้ผู้ชมทางบ้านได้เข้าใจหน่อย
เออ
โอเค หนึ่งก็คือมันมีสามสิ่งนะคะ หนึ่งหนึ่งก็คือเรื่องระบบ
อ๋อสามสิ่งครับ ระบบ
สอง บริหารจัดการ
บริหารจัดการ
สาม ข้อมูล
เออยังไงบ้างคะเรามีระบบระบบเพื่ออะไรบ้าง
อ่ะ ระบบก็คือเป็นที่ที่เก็บเนาะบริหารจัดการก็คือเรื่องของการทำงานในองค์กรของเรา
อ่ะ เป็นที่เก็บ ครับผม
มีหลายแผนก มีหลายฝ่าย
ครับ
อันนี้ก็คือสิ่งที่เราสามารถให้แต่ละแผนกเนี่ยเอาข้อมูลที่อยู่ในระบบนั้นไปบริหารจัดการ
ครับ
เพื่ออะไร เพื่อมีประสิทธิภาพการทำงานที่สูงสุด
นั่นแปลว่าถ้าเกิดเรามีระบบในการที่จะบริหารจัดการข้อมูลต่างๆของเราได้ดีเนี่ยแล้วเรียกมาใช้ได้เนี่ยเราก็จะดูว่าเออต้นทุนยังไงใช่ไหมมันอาจจะลดลงหรือว่าเราจะสามารถเพิ่มกำไรจากตรงไหนอะไรได้บ้างเฮ้ยดีนะ
ค่ะ ดีดีดีอยากรู้นิดนึงอยากให้เหมือนพี่เปี่ยมยกตัวอย่างหน่อยว่าเออถ้าเกิดว่ามีโรงงานไหนที่ใช้
ค่ะ
อี อาร์ พีแล้วแบบช่วยลดต้นทุนได้บ้าง
อือฮึ
ค่ะ ก็ลูกค้าของเราก็จะมีตั้งแต่ระดับที่เป็น เอส เอ็ม อี
ครับ
ระดับกลางจนถึงระดับมหาชน
อืม อือฮึ
นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ลูกค้าได้ไปใช้เนี่ยก็คือเขาเริ่มต้นจากที่ มีลูกค้ากลุ่มนี้
ครับ
อืม
อ่าซึ่งปัจจุบันก็คือประสบความสำเร็จในการใช้ระบบไปแล้ว
คือทุกวันนี้เขาใช้คอมได้เลยอะไรเลย
ตั้ง ใช่ตั้งแต่พนักงานกลัวเมาส์จับเมาส์ยังไงจับไม่เป็น
กลัวเมาส์จับปุ๊บกรี๊ด
เมาส์กัดเหรอ
โอ้นี่ก็ตลกจังเลยนะฮะ
อ่าก็คือแล้วก็เรื่องเอ๊ะต้องใช้ยังไง
อ่ะ ครับ
อ่า เขาผ่านการเรียนรู้เขาผ่านการฝึกฝนพัฒนาไปจนตอนนี้ก็คือเขาก็สามารถที่จะรู้ว่าระบบเนี่ยต้องทำงานยังไงแล้วเขาก็สามารถที่จะทำงานแบบเอ่อมีความสุขได้สามารถที่จะรู้ว่าคุณค่าของตัวเองอยู่ตรงไหน
อืม ครับ อืม อืม
อืม
แต่ผมเข้าใจว่าไอ้ระบบ อี อาร์ พี เนี่ยปัญหาที่ส่วนใหญ่เจอไม่รู้ว่าเคยเจอเหมือนผมไหมเข้าใจว่ามันยุ่งยาก
อืม
อันนี้จริงเปล่า
ณจุดเริ่มต้น
ณจุดเริ่มต้นเพราะเราต้องคีย์ข้อมูลใช่ไหม
เพราะว่า ใช่ค่ะความยุ่งยากจริงๆมันมันไม่ได้อยู่ที่ระบบนะคะมันอยู่ที่ความต้องการของเราที่เราสามารถที่จะชัดเจนกับมัน
อ๋อ
ได้แค่ไหนไม่ใช่ทำทำไปแล้วมีการเปลี่ยนมันยุ่งยากเพราะเกิดจากจุดนี้เลยค่ะ
เปลี่ยนทำอ๋อ อ๋อเข้าใจละ
ช่วงแรกไงช่วงเริ่มต้น
เออ ต้องทำให้มันชัดเจนก่อน
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราชัดเจนตั้งแต่แรกนะครับเอาเข้ามาปุ๊บคีย์ระบบว่าเราต้องการอะไรมันสามารถเสร็จได้เร็วทันที
ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ
หูจะทำระบบขนาดนี้เนี่ยแปลว่าบริษัทของคุณเปี่ยม พี พี ซี ซีนะครับ
ค่ะ
พี พี ซี ซี เนี่ยน่าจะเป็นบริษัทใหญ่เตรียมเข้ามหาชนเลยไหมครับเนี่ย
อืม
ยังค่ะ
มีกี่ มีกี่คนครับตอนนี้
ตอนนี้ประมาณยี่สิบห้าคนค่ะ
ยี่สิบห้าคนเฮ้ยแต่ดูแลระบบทั้งหมดแบบนี้แสดงว่าต้องมีลูกค้าเยอะด้วย
ค่ะ ก็ลูกค้าก็ประมาณยี่สิบสามสิบราย
บอกตัวอย่างลูกค้าได้ไหมครับบอกได้ไหม
ชื่อบริษัทเหรอคะก็เออเป็นชื่อจิ้นหัว
สมมุตินะพี่เปี่ยมผมเป็นผมเป็นบริษัทที่ดื้อ
ค่ะ
ไม่อยากใช้งบตรงนี้เอางบไปลงการตลาดดีกว่าเอาไปจ่ายกับอย่างอื่นดีกว่าเออผมอยากรู้ว่าถ้าผมไม่ใช้ผมจะดื้อผมไม่ยอมใช้
จะเกิดอะไรขึ้น
อนาคตจะเกิดอะไรขึ้นกับผมครับ
ก็หนึ่งเสียโอกาส
เสียโอกาส
ใช่วันนี้เรามีลูกค้าหลักร้อยหลักพันถ้าเราต้องการที่จะขยายไปข้างหน้าเราก็จะไม่สามารถที่จะตอบสนองข้อมูลลูกค้าได้
อืม อืม
อย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่มีข้อมูลอะไรมาวางแผนแล้วก็วิเคราะห์เนาะ
อืม
อืม
ก็เพราะงั้นถามถามตัวเราเองว่าเราต้องการแบบไหน
อืม
เออทุกอย่างคือมันดูเหมือนยุ่งยากเพราะเรายังไม่คุ้นชินกับมัน
อืม อื
ก็
ม
เริ่มต้นได้ค่ะ
เหมือนกับว่าถ้าสมมติวันนี้พี่สองทำชาใช่ไหมอ่าแล้วอยากจะส่งส่งนอกไปเมืองจีนหูขายเป็นล็อตใหญ่เลย
อืม อ่าก็ทำอยู่ อ่า อ่ะโอ้โหสมมติอ่ะไปไปไปก็ได้อืม
เออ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 เอาไม่อยากไปเหรอ
อ๋อพี่ไปยุโรปไปอเมริกาไอ้ย่าโอเค <laughs> เออ
อ๋อ อ่า สมมติว่าไปยุโรปอ่ะ
อ่า
อ่าเพราะเมืองจีนชาเยอะเหลือเกินกูจะไปทำไมฮะเอมี่โอเค
ลูก <laughs> สั่งล็อตใหญ่มากแล้วพี่สองไม่มีระบบ
อ่า
อี อาร์ พี
เออ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับว่าการไม่รู้คือมีชาแบบหลายหลายหลายรสชาติมากเป็น
อ่า
อ่า
ร้อยรสชาติเลย
อืม
แล้วว่าลูกค้าบอกว่าเอ้ยอยากรู้ตัวเนี้ยว่ามี detail ยังไงส่งยังไงราคาเท่าไหร่
อืม
เซลล์ก็ต้องเหมือนไปรื้อค้นข้อมูลเสียเวลาไปหนึ่งวันเลยนะถ้าไม่มีระบบ
เอ้ย
อี อาร์พี
อืม
อย่างนี้ถูกป่ะคะพี่เปียก
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้แต่พี่ถ้างั้นมันก็แสดงว่ามันก็ต้องกระทบต่อลูกค้าที่แบบสมมุติว่าพี่ส่งเยอะสมมติส่งเยอะ
อ่าอ่า
มีลูกค้าสักพันเจ้าห้าพันเจ้าหมื่นเจ้าเซลล์เยอะบริษัทใหญ่ไงเสร็จลูกค้าเจ้านี้ทักมามิสเตอร์อับราฮัมเนี้ยเฮ้ยอับราฮัมไหนวะเนี่ยลินคอล์นหรือว่าอะไรก็แบบว่าเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครใช่ไหมอ๋อแต่ถ้าเกิดมีข้อมูลตรงนี้ปุ๊บมันสามารถค้นข้อมูล
เออ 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 เปิดได้
ค้นหาด้วยด้วย
มา
เลยอืม
ตัวเองได้เลยค่ะ
พนักงานจะชอบเหรอ มันจะวุ่นวายนะ
อืมเหรอหรือว่ามันจะทำให้เร็วขึ้น
ผมเคยเจอเพื่อนผมมาบ่นโอ้โหแม่งทำ อี อาร์ พี อยู่นั่นแหละ อี อาร์ พี อี อาร์ พี กูไม่ต้องขายของพอดีเนี่ยป่ะมันต้องคีย์ข้อมูลพนักงานจะชอบไหมถ้าเกิดเราเอาไปใส่
คือจริงๆถ้าจุดเริ่มต้นคนโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยจะต่อต้าน
ครับ อืมต่อต้านครับผม
ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง
อืม
แต่ถามว่ากลับไปถามลูกค้าใหม่ถ้าใช้ระบบแล้วนะเขาจะชอบมาก
อืม อืม
อันนี้คือสิ่งที่ธรรมชาติก็คือนึกออกว่ามนุษย์คือต่อต้านการเปลี่ยนแปลง
อืมเห็นด้วยนะ
อืมก็คืออะไรมาเปลี่ยนฉันไม่ยอมฉันไม่
ใช่
เอ
ชอบฉันไม่ยอมก่อน
เพราะลูก อ่า
อ
อ่ะมันอาจจะเป็นด้วยวัฒนธรรมด้วยอ่ะ
เพราะ ใช่ค่ะแล้วก็แต่ถามวันนี้ให้กลับไปใช้ระบบเดิมหรือวิธีการทำงานเดิมเอาไหมไม่เอานะ
อืม อ้าว
เพราะชีวิตเปลี่ยนไป
สบายแล้วไง
ใช่
อืม
ถูกป่ะใช้ อีอาร์
ใช่ใช่ใช่
พี แล้วสบาย แกมียัง
ยังไม่มีเลย
โอ้นี่
แต่ว่าฟังแล้วสนใจนะ
จัดการเลย โอ้ยรีบเลยนะ
เออว่าเราเชื่อว่าบริษัทเราต้องใหญ่แน่เลย
งั้นพี่พ่วงด้วยแกซื้อแล้วพี่ขอใช้ด้วยโอเคกลุ่มลูกค้าใกล้กันนะทีนี้นั่นคือในลักษณะของ
เออ เออ
อี อาร์ พี ในลักษณะของการใช้ดังนั้นเท่าที่ฟังจากพี่เปี่ยมพูดไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นเล็กกลางใหญ่ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรอนาคตคุณต้องใช้
ค่ะ
อี อาร์ พี แน่นอนเพราะมันจะทำให้ง่ายแต่ผมเข้าใจถูกไหมถ้าเป็นผมผมจะแนะนำว่าเริ่มต้นควรมาปรึกษากับอย่างคุณเปี่ยมนะครับที่ทำ
อืม
อี อาร์ พี ตรงนี้มาปรึกษาก็ควรใช้แบบไหนแล้วใช้ตั้งแต่ต้นดีกว่าเพราะถ้าเกิดลูกค้าเยอะแล้วมีเยอะแล้วไปนั่งคีย์ข้อมูล
อืม ค่อยมาแก้ไขที่ค่ะ
มันจะวุ่นวายใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นทุกอย่างนะครับสามารถมาคุยได้นะครับแต่เชื่อว่า อี อาร์ พี เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งคนจะสำเร็จเนี่ยวันนี้เนี่ยรายการ Bizz On ของเราไม่ได้เอาแค่ว่าอ๋อเป็นบริษัทแบบนี้มาเฉยแต่เราจะดูว่าบริษัทแบบนี้เนี่ยเขามีดีและมีความเจ๋งยังไงต้องบอกว่าด้วยบริษัท
ค่ะ
อี อาร์ พี ที่มีระบบค่อนข้างเยอะนะครับมีพนักงานนะครับเกือบสามสิบคนในการคอยดูแลลูกค้าทั้งหมดแล้วเป็นลูกค้าเจ้าใหญ่ๆเชื่อว่าระบบพวกนี้มันต้องยุ่งยาก
ค่ะ อ่า ใช่
สำคัญที่สุดผมอยากจะรู้นะว่าบริษัทแบบนี้ใช้ระบบยังไงในการดูแลพนักงานใช้ อี อาร์ พี ด้วยป่ะครับเนี่ย
เอออยากรู้
ค่ะ
เออ
ค่ะแล้วก็เรื่องระบบเราก็มีภายในของเรานะคะใช่ค่ะ
ครับผม ระบบภายในอยู่แล้ว นะครับ
แล้วก็จริงๆสิ่งสำคัญในธุรกิจนี้เนาะแล้วจากตัวเราเองเนี่ยก็คือเริ่มจากใจเขาใจเรา
อือฮึ อืม ใจเขาใจเรา
อ่าก็คือเราเทียบตั้งแต่ว่าเราเนี่ยเป็นพนักงานมาก่อน
โอ้ยพอพูดถึงพนักงานนี่น้ำตาจะไหลเลยนะครับเนี่ย
อ่า
เออเปลี่ยนแววตาแบบ
แสดงว่าตอนเริ่มมองมองกล้องนะครับตอนนี้นะครับถ้ากล้องมองมานะครับจะ
เป็นประกายเลยอ่ะเออ
ค่ะ
เห็นน้ำตาเริ่มซึมนะครับตอนเริ่มต้นนี่มีพนักงานกี่คนครับขอโทษที
อ่า ก็ไม่ประมาณสักห้าคนเจ็ดคนอะไรประมาณนี้
ห้าคนเข้าใจว่าเป็นพนักงานบริษัทมาก่อน
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมแล้วก็มาเริ่มตรงนี้ดังนั้นจะเข้าใจหัวใจของพนักงานอย่างดีจากห้าคนเจ็ดคนนะครับแล้วแล้วยังไงต่อครับดูแลเขายังไง
ค่ะ ใช่ อ่าดูแลยังไงก็คือเหมือนกับอยู่กันเป็นพี่น้อง
อืม
อยู่กันเป็นครอบครัว
อือฮึ
อ่าสร้างตั้งแต่ว่าแต่ละคนจะต้องมี skill อะไร
อืม
ทักษะอะไรไม่ว่าจะ
อืม
อืม
ทักษะที่ใช้ทำงานได้
อืม
กับทักษะที่เป็น soft skill
อือฮึ
อ่าสองก็คือเรื่องของสร้างความสัมพันธ์
อืม
อยู่กันแบบครอบครัวอยู่กันแบบพี่น้อง
อือฮึ
อืม
อืม
มันก็เหมือนกับการที่ให้ใจกัน
อืม
อืม
อืมอันนี้คือจุดเริ่มต้นที่เรามี เราเราเดินตามขั้นตอนตรงนี้
อืม
อืม
อ่าฮะ
ซึ่งจริงๆถามว่าก่อนหน้านี้ที่ เหมือนกับตัวเองหลงทาง
อืม
แต่ด้วย sense ของตัวเองมีความรู้สึกว่าเออนี่คือสิ่งที่เราเป็นแต่เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ไปอินกับผลลัพธ์
อืม อืม
แต่เราใช้การสร้างวัฒนธรรมองค์กรสร้างความสัมพันธ์กับทีมงาน
อืม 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 อืม
ณจุดจุดหนึ่งมันก็พลิกเราให้เราเริ่มมีผลลัพธ์
อ
อื
อ่า
ืม
ม
แล้วเราก็จะอยู่กันทำงานแบบมีความสุข
อ่า
อื ม
อ่าอยู่กันแบบว่าใช้ชีวิตแบบหนึ่งชีวิตอะชีวิตจริงๆเรามีหนึ่งชีวิต
อืม อืม ครับ
แต่คนสมัยนี้แยกชีวิตงาน
อืม
อืม
ชีวิตส่วนตัว
อืม
อืม
แต่จริงๆเราสามารถที่จะออกแบบชีวิตเราเป็นหนึ่งชีวิต
เฮ้ยอันนี้
แล้ว
อืม
ชอบ
ผสมกันได้
ใช่ป่ะ
ชอบมากเออ
ชอบอืมชอบ
มันคือแบบการสร้างความสมดุลไง
โอ้
ใช่
เอมมี่ใช้เก่งในเรื่องนี้
เออ
<laughs> มีปัญหาเยอะนะไม่เราเล่น
ไม่แต่ว่าเราเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราเคยคุยกับพี่เปี่ยมโดยส่วนตัวแล้วอะไรเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งไอดอลในการบริหารทีมเลยอืม
อ่า อืม แต่จริงๆเนี่ยผมเห็นอะไรบางอย่างนะหลายๆคนบอกว่าโอเคก็ใช้ใจเคยไหม
ค่ะ
เอ็นดูเขา
เอ็นเราขาด
เอ็นเราขาดแต่สิ่งที่พี่เปี่ยมทำเนี่ยคือผมเชื่อว่ามีระบบในการที่จะดูแลด้วยคือมีทั้งความใส่ใจแต่ทุกอย่างก็ต้องทำแบบบนพื้นฐานของระบบที่ตรงไปตรงมาซึ่งกัน
เออ ค่ะ
ใช่
และกันถูกไหมเอาระบบตรงนี้ไปใช้ถึงจะสามารถ
ใช่ค่ะ
balance ได้ทั้งความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องของผลลัพธ์แต่สิ่งที่ผมไปแอบสืบนะครับและก็ไปรู้มานะครับสิ่งที่บริษัทเจ๋งอันนี้เจ๋งมาก
อืม ค่ะ คือ เออยังไง
ปกติทุกๆสิ้นปีหรือว่าต้นปีอะไรเงี้ยบริษัทก็แล้วแต่ประเมินใช่ไหมว่าลูกน้องเราจะให้เงินเดือนเท่าไหร่พนักงานอยากจะเติบโตยังไง
ค่ะ อ่ะ อ่ะ
หลายๆครั้งเนี่ยผมก็เจอส่วนใหญ่หรือว่าเราสมัครงานเนี่ยคุณจะทำอะไรให้ผมได้บ้างคุณจะทำอะไรให้ผมได้บ้างถูกป่ะแล้วพอถึงจุดหนึ่งพนักงานก็รู้สึกเอ๊ะฉันอยากที่จะมีรายได้เติบโตขึ้นแต่ก็ไม่รู้ว่าจะยังไง
ค่ะ อ่า อืม
ผมไม่เคยเจอบริษัทไหนที่ทำเหมือนกับคุณเปี่ยม
ค่ะ
ทำยังไงพี่
สิ้นปีเอากระดาษไปต้นปีต้นปีเอากระดาษไปคนละแผ่น
เออ
อยากได้เงินเดือนเท่าไหร่เขียนมา
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
ไม่จำกัดอยากได้เท่าไหร่เขียนมาเลย
เฮ้ย
แล้วอยากได้เท่าไหร่
ล้านหนึ่ง
ก็มาเขียนแล้วทำได้ไหมก็ให้เงื่อนไขไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคอยากอยากทราบหน่อยแนวคิดนี้มันเป็นไงคือเหมือนกับเอากระดาษมาเขียนแล้วก็อยากได้เท่าไหร่เขียนมาบอกฉันทำอย่างนี้ทำไมครับ
โอเค ก็จริงๆเกิดจากว่าเมื่อก่อนเรา turnover สูง
อืม
แล้วพอที่จะเริ่มอยู่ตัวอันนี้คือเกิดเหตุการณ์เมื่อต้นปีที่แล้ว
อืม อืม ครับ
เราเริ่มคิดว่าคนที่อยู่มัน
อืม
อืม
มันไม่จำเป็นอะที่จะต้องตามโครงสร้างบริษัท
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่
อืม
อืม
เป็นการขึ้นแบบ
turnover สูงตอนแรกคือคือ
ทั่วไป
ปกติ
มีการออกมีการออกเยอะ
ทั่วไปใช่ เมื่อสมัยก่อน
สมัยก่อนมีการออกเยอะ
แต่พอปีแล้วมันก็ฉุดคิดขึ้นมาว่าเอ้ยเรา
อืม
คิดใหม่ได้ไหมคิดใหม่ทำใหม่ได้ไหมมันเกิดจากเหมือนกับ
อืม อืม
feeling ที่เวลาเราจะไปหางาน
อืม อืม
อืม
เวลาเราจะย้ายงานเนี่ยเราต้องยื่นใบสมัครแล้วก็ต้องเขียนว่าตัวเลขต้องการเท่าไหร่
อืม
อ่า
อืม
อารมณ์นั้นเลยอารมณ์แบบประมาณว่าวันเนี้ย
ใช่
อืม
เหมือนคุณมาหางาน
อืม
เออ
ใหม่แต่ณที่ที่เดิม
ที่เดิมมาคุยกันอีกทีหนึ่งอ่า
ถูก
แล้วก็สามารถที่จะมีอยู่สี่ข้อ
สี่ข้อ
ข้อหนึ่งก็คือตัวเลขที่ต้องการ
ตัวเลขที่ต้องการเอ็มใส่ไปเท่าไหร่
เออ เอ้ยล้านหนึ่งเว้ย
โอเคใส่ไปล้านหนึ่งใส่ไปแล้วล้านหนึ่งมา
เออ
ข้อที่สอง
ครับ
ที่มาหรืออะไรทำให้เป็นตัวเลขนั้น
เออ
ทำไมถึงคิดแบบนั้นคิดอะไรอยู่ทำไมถึงคิดแบบนั้น
เอ้ยเราว่าเราขายของให้เขาได้ผ่านออนไลน์เดือนละสิบล้านเลย
เราขายได้ เราขายได้สิบล้านร้อยล้านทำไมกูจะได้เดือนละล้านไม่ได้ใช่ป่ะโอเคข้อที่สามครับ
เออ เออ
สามก็คือสิ่งที่จะ สร้างในปีนั้นคืออะไร
สิ่งที่ สิ่งที่จะสร้างในปีนั้นคืออะไรก็คือว่าทำไมถึงที่แล้วแล้วเราจะสร้างอะไรให้
อืม
ใช่
ถูกไหมโอเคครับ
ค่ะ ส่วนสุดท้ายก็คือคิดว่าอะไรจะพัฒนาตัวเอง
จะพัฒนาอะไรตัวเอง
ชอบอ่ะ
พอพูดถึงข้อที่สี่อันนี้สำคัญมากนะครับหลาย
เออ
ๆ องค์กรพลาดในการไม่พัฒนาพนักงานของตัวเอง ต้องบอกว่าผู้ประกอบการทำนะครับ อี อาร์ พี
ค่ะ
เหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าเดี๋ยวเรา เอ อี ซี เข้ามาถูกไหม
อืม
ยุคนี้เนี่ย เอ อี ซี ก็เข้ามาแล้วมากกว่าเออีซี
เข้ามา
คือ
เข้า
เรียบร้อย
ว่าใน
มาแล้ว
โลกมันแคบเพราะทุกวันนี้ออนไลน์มันง่ายนั้นการติดต่อลูกค้าต่างประเทศมันมีเยอะ
ค่ะ
ฐานลูกค้าคุณจะมีเยอะ
ใช่
ดังนั้นคนที่พร้อมนะครับ โอกาสจะมาสำหรับคนที่พร้อมเสมอ ต่อให้คุณมีโอกาสแต่ให้คุณไม่พร้อมก็เสียโอกาสได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับดังนั้นอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ ถามนิดนึงครับพี่เปี่ยมถ้าต้องการที่จะแบบปรึกษาคือฉันไม่รู้จะคุยกับใครนึกออกป่ะโอ้ฟังเทปนี้ตั้งนานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อี อาร์ พี อี อาร์ พี อะไรเงี้ยต้องการจะปรึกษาปรึกษาได้ไหม
ได้ยินดีเลยค่ะก็ถ้าเป็นเอ่อ โรงงานอุตสาหกรรมนะคะและที่มองหาระบบนะคะก็เอ่อตั้งแต่จะ
อืม
เอส เอ็ม อี ยอดขาย
ครับ
สองสามร้อย ล้านห้าร้อย
อืม
ล้านอ่ะมาปรึกษากันได้ถ้าไม่เหมาะกับเราเราก็จะบอกตรงๆแล้วเราก็มี
อืม
connection
แนะนำ
อืม
แล้วก็จะแนะนำต่อให้
ให้
ใช่เพราะว่าในวงการก็เป็นเขาเรียกว่าวงการ
ได้
อี อาร์ พี ที่ช่วยเหลือผู้ประกอบการด้วยกัน
ค่ะ
ดังนั้นสามารถปรึกษาได้ติดต่อที่ไหนดีครับผม
เข้าที่เอ่อ Facebook พี ซี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลยค่ะ
อ่านะครับ Facebook ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับก็สามารถติดต่อไปได้เลย แล้วก็ทีมงานที่น่ารักน่ารักจากทางของคุณเปี่ยมจะตอบให้กับทุกท่านครับนะครับวันนี้อยากให้คุณเปี่ยมฝากอะไรให้กับทางผู้ชมนิดนึงครับหรือว่าคนที่กำลังจะเติบโตในธุรกิจของเขานิดนึงครับผม
ใช่ ก็โดยส่วนตัวนะคะเชื่อว่าเอ่อ เราโอกาสคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จนะคะโอกาสนั้นไม่ว่าเราจะไขว่คว้าเริ่มต้นที่ตัวเราเองหรือมีคนหยิบยื่นให้นะคะมองให้เป็นโอกาสแล้วก็เริ่มต้นกับมัน
โอเคครับและรายการของเราในวันนี้นะครับก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี
ค่ะ เอส แอล Studio และ Big นภัสค่ะ
ต้องบอกว่าสถานที่ดีๆสุดยอดแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้กับดูทีวีครับผม
ดูทีวี Action คูณสอง
และ Step Training ครับผมสำหรับวันนี้นะครับพวกเราก็ขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามแล้วติดตามกันใหม่ในเทปหน้ากับ
ค่ะ
Bizz On ดูซิว่าเราจะพาใครมาพบกับคุณสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเนาะพวกเราเนาะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ